ส่วนพระอีกรูปหนึ่งนะคะ พระโตโน่ตอนนี้ลาสิกขาแล้วนะคะ หลังจากบวชครบ 7 วันค่ะ ก็บอกว่าขอให้สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับทุกคนนะคะ ที่กุฏิเจ้าอาวาสวัดพระธาตุพนมวรมหาวิหารอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนม พระเทพวรมุนีท่านเจ้าอาวาสวัดพระธาตุพนม ในฐานะพระอุปัชฌาย์ก็ประกอบพิธีลาสิกขาบท ให้กับพระโตโน่ภาคินคำวิไลศักดิ์ศิลปินนักแสดงพร้อมกับพระทีมงานที่ร่วมอุปสมบทอีก 3 รูปนะคะหลังจากครบกำหนด 7 วันที่เข้ารับอุปสมบทสร้างอานิสงส์ตอบแทนคุณไทยลาวในการจัดกิจกรรมว่ายน้ำข้ามโขงรับบริจาคสนับสนุนเพื่อซื้ออุปกรณ์การแพทย์โรงพยาบาลนครพนมและโรงพยาบาลแขวงคำม่วนสปป.ลาวค่ะหลังจากลาสิกขาบทโตโน่บอกว่ารู้สึกอิ่มบุญและภาคภูมิใจมากที่เข้ารับการอุปสมบทถึงแม้จะเป็นเวลาแค่ 7 วันแต่ว่าถือว่าได้อานิสงส์เป็นอย่างมากที่จะส่งผลบุญให้สาธุชนทั้งชาวไทยชาวลาวขอให้มีความสุขความสามัคคีรักกันตลอดไปนอกจากนี้ก็บอกว่าถือเป็นความโชคดีที่ได้ขัดเกลาจิตใจตัวเองเป็นพลังใจในการมุ่งมั่นทำงานและทำความดีเพื่อสังคมต่อไปในอนาคตค่ะ
รู้สึกดีครับ รู้สึกดีมากที่ รู้สึกว่า7 วัน ตอนแรกเราคิดว่าเวลามันน้อย แต่พอมันเป็น7 วันที่เรา ตั้งใจมากๆครับ มันก็ให้ทำให้เราแบบ ได้อะไรจาก พระอาจารย์ทุกๆท่านที่คอยสอนคอยสั่งขอ ให้สิ่งดีๆที่ พวกเราช่วยกันทำมานะครับ ส่งกลับไปหาทุกๆคนนะครับ ให้มีแต่ความสุข ให้มีแต่รอยยิ้ม ให้สุขภาพแข็งแรง
ส่วนการจัดซื้อเครื่องมือแพทย์ในโครงการ One Man and the River 1 คนไหว้หลายคนให้งบประมาณกว่า 50 ล้านบาท โตโน่ก็บอกนะคะว่ายังอยู่ระหว่างการจัดซื้อของโรงพยาบาลนครพนมและโรงพยาบาลแขวงคำม่วนสปป.ลาวให้ได้อุปกรณ์เครื่องมือแพทย์ที่ดีที่